แจ้งข่าวด่วนที่สุดสำหรับพี่น้องประชาชนทั่วประเทศค่ะสำหรับคนที่ถือบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรายเก่าได้เฮทั่วประเทศนะคะสำหรับตารางการจ่ายเงินจากกรมบัญชีกลางแจ้งชัดออกมาแล้วค่ะจ่ายเงินอะไรบ้างในวันที่หนึ่งกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้ารับถึงหกเด้งหกรายการผ่านบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐผู้สูงอายุได้รับสิทธิ์ตรงนี้ด้วยผู้พิการได้รับด้วยนะคะและคนที่ถือบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐการใช้จ่ายสามารถกดเป็นเงินสดออกมาใช้ได้ไหมที่สำคัญค่ะในส่วนของโครงการเพิ่มกำลังซื้อไม่ว่าจะเป็นบัตรคนจนหรือว่าบัตรประจำตัวประชาชนเริ่มในวันที่หนึ่งกันยายนนี้ด้วยเช่นกันหากนำวงเงินมารวมกันรับสูงสุดตั้งแต่สี่ร้อยบาทถึงห้าร้อยบาทเลยค่ะเดี๋ยวเราไปติดตามข้อมูลข่าวสารหกเด้งหกรายการรับสิทธิ์ผ่านบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐในวันที่หนึ่งกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าค่ะสวัสดีค่ะคุณผู้ชมสวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนทั่วประเทศนะคะต้องบอกว่าอัปเดตข้อมูลข่าวสารล่าสุดมาตามนัดในการจ่ายเงินผ่านบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐพ่วงกับโครงการเพิ่มกำลังซื้อที่ครม.อนุมัติเพิ่มเติมนานถึงสองเดือนในเดือนกันยายนถึงเดือนตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านี้เลยค่ะในส่วนของรายการแรกที่จะได้รับการโอนเงินก็คือวงเงินรูดซื้อสินค้าอุปโภคบริโภค สองร้อยถึงสามร้อย บาทต่อเดือนนะคะและในส่วนของครม.อนุมัติล่าสุดเลยการจ่ายเงินส่วนลดค่าก๊าซหุงต้มหนึ่งร้อยบาทและก็จะมีการจ่ายจนถึงเดือนกันยายนหรือว่าสิ้นปีเดือนธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเลยค่ะด้วยวงเงินหนึ่งร้อยบาทเลยนะคะคุณผู้ชมในส่วนของข่าวดีสำหรับโครงการเพิ่มกำลังซื้อผ่านบัตรประจำตัวประชาชนผ่านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเริ่มพร้อมกันในวันที่หนึ่งกันยายนนี้ด้วยเช่นกันถ้าคุณผู้ชมท่านไหนที่ถือบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนำวงเงินมารวมกันวงเงินสี่ร้อยและห้าร้อยบาทได้รับสิทธิ์ผ่านสวัสดิการแห่งรัฐมาแล้วค่ะยินดีด้วยนะคะหนึ่งกันยายนนี้เปิดสิทธิ์ใช้สิทธิ์พร้อมกันทั่วประเทศโอนอัตโนมัติค่ะส่วนการจ่ายเงินผ่านบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐยังคงได้รับสิทธิ์เหมือนเดิมนั่นก็คือคุณผู้ชมที่อยู่ในเขตกรุงเทพและก็ปริมณฑลได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐเป็นค่ารถโดยสารนะคะไม่ว่าจะเป็นบขส รถไฟฟ้ารถไฟฟ้า เอ็ม อาร์ ที บี ที เอส รถไฟฟ้าขสมกนะคะห้าร้อยบาทต่อเดือนซึ่งวงเงินตรงนี้ไม่สามารถกดเป็นเงินสดออกมาใช้ได้นะคะแล้วก็จะใช้จ่ายในส่วนของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐได้อย่างต่อเนื่องบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรายเก่าต้องแจ้งไว้ก่อนท่านสามารถใช้สิทธิ์ควบคู่กับการลงทะเบียนบัตรคนจนรอบใหม่ในวันที่ห้ากันยายนนี้นะคะเพราะฉะนั้นท่านต้องลงทะเบียนแต่ว่าทางกระทรวงการคลังยังไม่ประกาศทันทีว่าจะยุติการใช้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐถ้าหากยังไม่ยุติท่านสามารถใช้จ่ายจนถึงในส่วนของกระทรวงการคลังจะประกาศยกเลิกนั่นเองค่ะนี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดหนึ่งกันยายนนี้ใช้จ่ายพร้อมกันทั่วประเทศหากเข้ามาร่วมรับชมไลฟ์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้นะคะสวัสดีค่ะ